สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระโซน เก้าสิบเก้า ครับ มดดำโทรไปด่ามะตูม ให้บอกไทม์ไลน์ของจริง ไม่งั้นทุกคนจะเดือดร้อน ก่อนเจ้าตัวจะร้องไห้และปิดมือถือไป มดดำคชาภา เผยกลางรายการแฉเรื่องดีเจมะตูมเตชิน บอกว่าไม่ใช่พวกเราจะเข้าข้างกันเอง ตัวฉันเองก็ขอประณาม แฉก็ขอประณาม เราออกทีวีก็บอกทุกคน รักษาระยะห่าง แอป ใส่หน้ากาก กรรชัยก็พูดถูก ชีวิตจริง คนเป็นดารา มึงไม่เป็นตัวอย่างให้เขาจริงๆ ก็มีการประณามกันเกิดขึ้น การจัดงานปาร์ตี้หรู จนทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โลกโซเชียล เขาใช้คำว่าไร้จิตสำนึก เพราะกลายเป็น super spreader ประชาชนต้องมารับกรรม คนหาเช้ากินค่ำก็ปฏิบัติไป แต่ดาราบางกลุ่ม ทั้งท่องเที่ยว ปาร์ตี้ รวมกลุ่มเกิน ห้า คน ขาดความรับผิดชอบต่อสังคม มีการเปรียบเทียบกับเคสระบาดที่สมุทรสาคร คนเหล่านั้นติดเชื้อเพราะออกมาทำมาหากิน เลี้ยงปากท้องครอบครัว เลยตั้งประเด็นว่า นี่หรือคนในวงการบันเทิง น่าคิดสำหรับคนวงการบันเทิง เพราะขณะที่แรงงานต่างชาติถูกบูลลี่ ถูกเอาไปปล่อยทิ้ง บอกจะเอาไปยิงทิ้งบ้าง แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งนี้จะตอบว่าอย่างไร กลุ่มดาราที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม กลับมีคนให้กำลังใจ ขออนุญาตมะตูมไม่ได้ด่า ทั้งหมดคือประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคม ว่าดาราเป็นอภิสิทธิ์ชนเหรอ เป็นสองมาตรฐาน มดดำอ่านทุกคอมเมนต์ก็น้อมรับ วันนี้ได้มีโอกาสคุยกับมะตูม เมื่อคืนนี้มะตูมบอกว่า แม่หนูขอปิดมือถือแล้วนะ มันเครียดมาก มันปิดมือถือไปเลย ไม่สามารถติดต่อมันได้ จากนั้นมดดำเผยคลิปเสียงมะตูมร่ำไห้ ขอให้ช่วยชี้แจงโดยบอกว่า เฉยๆกับข่าวก็สิบ แต่พอทุกสื่อลงว่านักข่าว เอ็น บี ที มางานมะตูมแล้วเอาเชื้อไปแพร่ มันผิด เพราะเขาไม่ได้มา มะตูมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว ขอปิดมือถือก่อน ข้อความและคนโทรมาเยอะมาก รบกวนขอให้ช่วยชี้แจงด้วย มะตูมร่ำไห้หนักก่อนปิดมือถือไป ทั้งนี้มดดำบอกว่า โทรไปด่าให้มันบอกไทม์ไลน์จริงๆ ไม่งั้นทุกคนจะเดือดร้อน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก โอ เอ็น บี News มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสาระโซน เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม